เสียงเขาได้มากเลย
ได้มากครับ
นี่ถ้าไม่ติดมีเมียนะเสร็จแล้วนะเนี่ย
แหม
เอาจริงๆมาคุยใกล้ๆดิ
ครับพี่
เราเราย้ายวงทั้งหมดมาไว้ตรงนี้เลยมั้ย คือจริงๆเราตัดตรงนี้ออกไปนะ แล้วเอากองมาไว้นี่นะ นะกีตาร์นะอะไรมา เข้าใจป่ะเนี่ย เขาคุยอะไรกันรู้เรื่องเปล่ากูบอกแล้วของไม่ดี ครับ เอาเว้ยเฮ้ย เอาเนี่ยเอาเอาแก้วมาดิแก้วมาดิแก้วมาดิ แก้วมาดิโถวันนี้วันนี้วันเกิดพี่เดือนทั้งทีเอาทุกคนเตรียมแก้วเลยนะครับ เตรียมแก้วเลยเติมก่อนเติมก่อนไม่ต้องรีบ วันนี้เราไม่รีบโถ ยกมาเขาก็รู้ว่าน้ำเปล่า
อะไรครับพี่
เออโถเอ้ยเออพี่บีพี่บีได้น้ำดื่มจากน้องเขาหรือยังครับ น้องเขาอายุสิบเจ็ดเองนะครับพี่บี นะครับวันนี้ก็
ไอ้กานักนะ
ขอบคุณนะครับต้องขอบคุณนะครับ พี่เดือนนะครับวันนี้นะครับที่ทำให้พวกเราได้กลับมาเจอกันอีกนะครับพี่ๆไบเกอร์ด้วยนะครับขอบคุณมากยังเก็บเสื้อตัวนี้ไว้ อ๋อเขาบอกขออีกตัวหนึ่งเอาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปให้เลยพี่พี่ไม่ต้องมาเพราะพี่น่าจะเดินกันไม่ถึงอ่ะ
แหม
เขามาเขามาตั้งแต่หัวค่ำ
ใช่เหรอครับพี่
หัวค่ำของเมื่อวานนี้ครับ
โอ้โหมาไม่เย็นไม่เย็น
เขามาซ้อมก่อน
ออกมาซ้อมใช่ไหมครับพี่
จัดไปนะพี่นะเอาแล้วสบายแล้วขากลับพี่มีมอเตอร์ไซค์กลับแล้วเว้ย
อ่า
ขอลายเซ็นโอ้โหน้องเดี๋ยวพี่ลงไปกอดที ไม่รู้จะเซ็นให้ตรงไหน
ยังไงดีครับพี่
เอาอันนี้ไปก็แล้วกัน music
มา
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอขอท่านี้แล้วแลบลิ้นแผลบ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 ได้ไหม
มันเป็นเหมือนตัวอะไรหรือเปล่าพี่
มันเหมือนมันเหมือนอย่างนี้มันเหมือนจระเข้เล็ก
อ๋อจระเข้
ไอ้ไหนลองทำนะไอ้เท่ music
มา
ทำให้คนดูเนี่ย คือพอแล้ว นี่เป็นคอนเสิร์ตที่แรกเลยนะครับ
ทำไมครับ
ที่แฟนเพลงเอาเสื้อมาคืน
เดี๋ยวไม่ใช่ให้มาเซ็นให้มาเซ็น
อ๋อให้มาเซ็น
ให้มาเซ็นนะครับ
อ่าฮะ ไอ้ option option นี่นี่ มันเซ็นไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปก่อนเอาเฮ้ยเฮ้ย เอาไหนแก้วอ่ะแก้วอ่ะ โอ้โหวันเกิดเอ้าไหนอ่ะ ไปเอามาพรุ่งนี้ได้ไหม
อันนี้คืออะไรครับ
นี่คือ เขาเอามาให้ดม
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเส้นเหรอ
เอาให้เซ็นตรงจักรแล้
เดี๋ยว
ไหนลองเซ็นดิ
มันเป็นของพี่
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ พี่อะชื่ออะไร ตั้มเหรอโหตั้มตั้มโชว์โชว์ตัวให้เพื่อนๆดูหน่อย
อ่า
โอ้โหเป็นงานสัก
พี่
หน้าหน้ายังโหด ใส่ใส่เสื้อออปชั่นหมี อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงถือเสื้อพี่ไปหน่อย
ครับพี่
เฮ้ยมึงอย่าให้มึงอย่าให้กลิ่นหายนะ
ได้ได้ได้
กูว่ามันเปรี้ยวๆนิดนึงกูชอบ
พี่ตั้มพี่ตั้มรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เอาแก้วครับแก้วทุกคนแก้วเลยครับ มีแก้วนะครับอ้าววันนี้วันเกิดพี่เดือนนะครับขอให้พี่เดือนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขที่สุดและสุขตลอดไปนะครับสุขสมหวังนะครับขอให้ เสร็จทุกทีทุกทีว่าอยู่กับอยู่กับพี่ทีเอออยู่กับพี่ทีอยู่นะอยู่กับพี่ทีนะครับมีความสุขมากเอาพวกเราใช่
มีความสุขนะครับ ครับผม
ใช่ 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 มันจบไงวะ
ใช่ใช่ใช่ไง
โอเค ใช่ใช่ใช่ หมดแก้ว
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ไม่ใช่ถึงให้กิน
โอ้โหมึงเอามาได้เยอะเลย โอ้โห เอามานิดเดียวก็พอ
โอ้ย ไม่น่ากินเยอะเลยกู
พี่ไม่ได้กินผมกิน
ได้แล้ว
มาแล้วมา
เอาลายเซ็นหน่อยเขาบอก
ใจใจเย็นดิตั้มใจเย็นดิตั้มแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาไม่ได้มาคนเดียว
อ๋อโอเคโอเค
เขามาเขามาทั้งอำเภอเลย
ครับผมครับผม
มึงเข้าใจไหม มึงเข้าใจไหม กูชอบมากเลยตั้มใส่เสื้อหมี ตั้มหมีหมีภู
กล้ามสีชมพู
ไม่ใช่ คือ คือคือเนื้อนอกนอกจากเสื้อรูปหมีแล้วปากกาที่ให้เซ็นก็สีชมพู
น่ารักหวานแหววมากนะครับ
ตั้มขอร้องอย่าไปมีเรื่องกับใครนะตั้มเนอะ เออเนาะ เอ้า ตั้มไม่มีใครคบเลยเหรอ
มีสิ
ไม่มีแล้วใช่ไหมกูถึงว่าส่งมา
นู่นโตพี่ตั้มอยู่โตพี่ตั้ม
ส่งส่ง เมื่อกี้บอกเมื่อกี้บอกมาทั้งตำบลเพื่อนเพื่อนบอก มาคนเดียวมาคนเดียวเฮ้ย
ครับพี่
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้กินไปเมาเลย
ผมกินกับพี่
อ๋อเหรอทำไมพี่รู้สึกวะ
มันลินได้ครึ่งแก้วเลยเวนนี่
เดี๋ยว เอาเสร็จเอามา โธ่ พี่หันมาถามสี่หนึ่งศูนย์ออกไหมออกสิพี่
ขอหวยเหรอ
เออสี่หนึ่งศูนย์ออกไหมพี่
อาจารย์เต่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ขอหวย
เป็นน้องอาจารย์ตุ่น ทำไมเขาเขาต้องทะเลาะกับกูตลอดเวลาเลยวะ กูก็ร้องเพลงให้เขาก็เพราะ
งวดหน้างวดหน้าออกแน่นอนงวดหน้า
เออ อ่ะอ๋อสี่สี่หนึ่งศูนย์ใช่ไหมอ๋ออ๋อออกชัวร์สี่หนึ่งศูนย์ออกชัวร์ไม่ออกก็ถูกแดกแค่นี้เอง เรื่องมีอยู่แค่นี้เองเฮ้ย
ครับพี่
ถ้าจิโกยุคนี้เพลงอะไร
ได้เลยครับจัดให้
ไม่ใช่ได้ถามว่าเพลงอะไร
ต้องทรงแบบแบดๆหน่อย
อ่า
ในที่นี้มีวัยรุ่นอายุยี่สิบไหมครับผม ยังพอมีอยู่บ้าง มา ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักเธอก็คงต้องปล่อยเธอมาดูแบดบอย แบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกูดบอย ลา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  ลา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 เธอมาดูแบดบอย แบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกูดบอย
อันนี้มันวัยรุ่นเกินไป
อันนี้วัยรุ่นแล้วพี่แล้วเก้าศูนย์แล้วครับพี่
เก้าศูนย์มันต้องเป็นอย่างนี้ขอเสียงคนใจนักเลงหน่อยเด้อ คนไหนถูกใจส่งเสียงหน่อยจ้า เพลงนี้ร้องที่ไรคิดถึงพี่ออฟทุกทีเลยเดี๋ยวไปหาพี่ เดี๋ยวเราไปร้องด้วยนะ เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจลังเลคิดห่วงแล้วเชียร์ตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ ไม่ยอมไม่สั่งแค่ตัดสินใช่ไหม ว่าฉันต้องถูก เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดีให้เธอได้ กับเขา อย่ามีอะไรเสียใจ ส่วนตัวฉัน ว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใครดังๆ เยี่ยมมาก ผมไหนอยากถ่ายรูปมาเลย จะยอมให้สั่งแค่ตัดสิน ว่าฉันต้องถูก เรานั้นมันไม่อาจลืมความจริง ได้แต่ยิ้มมาเพื่ออวยพรให้ไปดีมากให้เธอ และจงโชคดี อย่ามี ส่วนตัวฉัน ว่าเคยร้องไห้ ที่เธอไม่เอา ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืม ท่ามะกาดัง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 หน่อยแล้ว บอก I love you เอาต่อมันตรงนี้เลย